สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมจากการรับซองอังเปา True Money Wallet นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมก็แนะนำนะครับดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับเพราะว่าผมก็จะสอนแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับผมว่าต้องทำยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคนเพียงแค่เรานะครับผมทำการกรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราตรงนี้นะครับจำนวน 10 ตัวนะครับผมเสร็จแล้วก็กดรับซองเลยนะครับเราก็จะได้รับเป็น True Money Wallet มาแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมทุกคนนะครับผมก็ต้องมีแอปพลิเคชัน Line ก่อนนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะมีแล้วนั่นเองนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Line นะครับเพราะว่าส่วนมากคนไทยนะครับผมก็ใช้กันเองนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับผมที่ Play Store เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมกดเปิดไปเลยนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นรูปคนนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็มากดแว่นขยายตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับกดไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับผมก็มาพิมพ์นะครับผมค้นหา ID ตามนี้นะครับ @554 นี่นะครับผม I C M Y แล้วก็ Z นี่นะครับพิมพ์ตามนี้นะครับทุกคนต้องพิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับผมไม่งั้นก็จะไม่ค้นหาขึ้นเองนะครับหรือว่าค้นหาผิดนะครับก็จะ stop ไว้นะครับผมหรือว่าเขียนไว้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็กดแว่นขยายตรงนี้ไปเลยนะครับผมนี่นะครับ หลังจากนะครับผมที่เรากดแว่นขยายเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นนี่นะครับผมเป็นแชทของ True Money Wallet นั่นเองนะครับทุกคนกดแชทไปได้เลยนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็กดแชทแบบนี้ไปได้เลยนะครับหลังจากนะครับผมที่เราเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีข้อความขึ้นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ขึ้นนะครับผมสามารถมาพิมพ์สวัสดีได้นะครับผมหรือว่าพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนพิมพ์ไปได้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมข้อความมันก็จะขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกันก่อนได้นะครับสวัสดีนะครับผมขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับกิจกรรม Wallet นะครับรายนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมสุ่มนะครับซอง Wallet ฟรีของช่องบวร X2 แล้วก็ BNX2 นะครับทุกคนต้องดูคลิปที่สอนให้จบเพราะในคลิปจะบอกทุกอย่างไว้หมดแล้วห้ามกอคลิปเด็ดขาดใครกอคลิปก็ถือว่าพลาดเองแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก EP อ่านให้จบทุกคนจะได้เข้าใจนะครับก็นะครับทุกคนผมก็คือดูคลิปนี้จนจบนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับหลายๆคนนะครับผมที่เคยทำก็อาจจะรู้แล้วนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็จะไม่รู้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มทาง Facebook นะครับของ True Money Wallet ต่างๆใครที่สนใจนะครับผมอยากเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถนะครับผมเข้ากลุ่มตรงนี้ไปได้นะครับก็คือนะครับทุกคนเดี๋ยวผมนะครับผมก็จะเป็นคนบอก keyword นะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับมาพิมพ์ที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับถ้าพิมพ์ไปแล้วนะครับผมพิมพ์ถูกพิมพ์ครบทุกตัวตามที่ผมได้บอกไปนะครับหลังจากที่เรากดส่งไปนะครับก็จะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัติมานะครับผมเป็นซองอังเปา True Money นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับผมให้เห็นตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับดูคลิปจบแล้ว keyword คืออะไรนะครับถ้าพิมพ์ผิดนะครับผมข้อความจะขึ้นซ้ำๆเดิมๆนะครับแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก EP ทุกคนต้องติดตามด้วยนะครับก็คือนะครับผมตามที่ผมบอกไปนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาพิมพ์ข้อความนะครับผมที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องพิมพ์ให้ถูกให้ครบทุกตัวนะครับผิดนะครับผมมันจะไม่มีลิงก์ซองเปล่านั่นเองนะ ก็ถึงเวลานะครับผมที่ผมมาบอก keyword แล้วนะครับผมเป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับสามารถมาพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ BNX แล้วก็นะครับผม CV Y U R E แล้วสำหรับ EP นี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมมีตัวเลขต่อท้ายด้วยนะครับเลข1ถึงเลข9นั่นเองนะครับทุกคนก็ไปทายเอานะครับผมว่าตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นตัวเลขมันคือตัวอะไรนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ใส่ตัวเลขตัวสุดท้ายไปแล้วนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมไปทายด้วยนะครับถ้ามันถูกครบเป๊ะทุกตัวนะครับผมกดส่งไปแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นตรงนี้นะครับผมมีลิงก์สีฟ้าส่งกลับมาแล้วก็คือถูกต้องแล้วนั่นเองนะครับใครที่ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับผมนี่นะครับก็มีซองที่2นะครับผมตามที่ละเอียดนะครับผมขึ้นบอกสามารถอ่านได้เลยนะครับก็นะครับทุกคนผมก็ได้บอกทุกคนไว้แล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับผมที่สำคัญก็คือกระดิ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม